สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พวกเราก็มาพบกับคุณครูรถอีกเช่นเคย วันนี้เรายังเรียนในหน่วยจังหวัดนครปฐมอยู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องต้นไม้หรือดอกไม้ประจำจังหวัดนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกสมองก่อนนะคะ โดยครูจะทำให้เด็กๆดูก่อน2รอบ แล้วเด็กๆค่อยมาทำพร้อมคุณครูนะคะ ข้างหนึ่งจีบ ข้างหนึ่งทำรูปตัว L แบบนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ครูจะทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่าง2รอบนะคะ 1 2แบบนี้นะคะ ทำได้ไหมเอ่ยเด็กๆถ้าเด็กๆทำได้แล้ว เรามาทำพร้อมคุณครูกันเลยค่ะ ทำสัก10รอบนะคะเด็กๆช่วยกันนับเลยค่ะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำได้ไหมเอ่ยเด็กๆ Yes เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆสนุกเอาไว้ลองทำในเวลาว่างได้นะคะ เป็นการช่วยฝึกสมาธิก่อนที่จะเรียนรู้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนเรื่องต้นไม้หรือดอกไม้ประจำจังหวัดนครปฐมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆทราบไหมคะว่าจังหวัดนครปฐมนอกจากมีองค์พระปฐมเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดแล้ว ยังมีสิ่งใดที่เป็นสัญลักษณ์อีกคะ ใช่แล้วค่ะ ยังมีอีกหลายสิ่งเลยนะคะ งั้นเราไปรู้จักกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับต้นไม้ประจำจังหวัดนครปฐมกันนะคะ เด็กๆรู้จักต้นไม้ในภาพนี้ไหมคะ ต้นไม้ในภาพนี้มีชื่อว่าต้นจันนะคะ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครปฐมของเรานะคะ ต้นจันเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นสูงใหญ่ มี2ชนิดคือ ต้นจันโอจะมีผลกลมๆอย่างในภาพนะคะ จันอิมจะมีผลแบนๆ แป้นๆ แบบในภาพนี้เลยนะคะ ต้นจันมีดอกสีขาว ผลของต้นจันมีประโยชน์มากมาย เช่น การยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง แก้อาการนอนไม่หลับด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักกับต้นจันกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่ครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ